เลนี่ โยโรนำทัพ5นักเตะดาวรุ่งที่มีค่าตัวแพงที่สุดในพรีเมียร์ลีก สโมสรในพรีเมียร์ลีกต่างทุ่มเงินคว้านักเตะดาวรุ่งมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมีทั้งเลนี่ โยโร อาชีเกและยันคูบามินเตอยู่ในบรรดานักเตะวัยรุ่นที่มีพรสวรรค์ที่เซ็นสัญญาด้วยค่าตัวมหาศาลการลงทุนในเยาวชนสามารถสร้างความมั่นคงในอนาคตของทีมได้แต่ก็มีความเสี่ยงด้วยเช่นกันเนื่องจากสโมสรต้องจ่ายเงินให้กับดาวรุ่งเหล่านี้มากกว่าที่จะเสียเงินดึงผู้เล่นที่มีประสบการณ์อยู่แล้วหากดาวรุ่งที่ดึงมาเล่นกับทีมไม่ได้โชว์ฟอร์มไม่ออกหรือไม่สามารถช่วยทีมไปสู่เป้าหมายได้เงินที่สูญเสียไปมูลค่าไม่น้อยก็จะสูญเปล่ามาถึงในปัจจุบันตลาดนักเตะก็ยังไม่ปิดก็อาจจะมีดาวรุ่งที่มีค่าตัวแพงเปลี่ยนแปลงจาก5อันดับนี้ไปวันนี้PUSH IT จะมานำเสนอ5นักเตะดาวรุ่งที่มีค่าตัวแพงที่สุดในพรีเมียร์ลีกอัปเดต 23 กรกฎาคมในความคิดเพื่อนๆมีดาวรุ่งคนไหนบ้างที่มีค่าตัวแพงที่สุดในพรีเมียร์ลีกสามารถคอมเมนต์กันมาได้อันดับ 5 ฟาบิโอ ซินวาดาวเตะจากปอร์โตที่ทำให้วูฟยอมคว้าเงิน 35 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวดาวเตะวัย 18 รายนี้ในปี 2020 ซึ่งถือว่าเป็นเงินที่สูงมากสำหรับผู้เล่นที่ลงสนามในลีกโปรตุเกสเพียงแค่ 12 นัดเท่านั้นโดยซินวาเป็นผู้เล่นที่ทำประตูได้มากมายในระดับเยาวชนและกลายเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดของปอร์โตที่สามารถทำประตูได้หลังจากที่ได้ย้ายมาวูฟแฮมตันเขาก็ได้ลงสนามนัดแรกให้กับวูฟและทีมก็มั่นใจว่าพวกเขาจะสามารถทำผลงานได้ดีเมื่อคว้าตัวนักเตะรายนี้มาได้แต่เขากลับมีปัญหาในการปรับตัวกับฟุตบอลอังกฤษและซินวาได้ลงสนามจากที่ลาอูลฮิมิเนสได้รับบาดเจ็บจนทำให้เขาได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องแต่เขาก็ยิงได้เพียง4ประตูเท่านั้นจากการลงสนาม54นัดต่อมามีการยืมตัวกับอันเดอร์เลช PSV ไฮโอเฟนและเรนเจอร์แต่เขาก็ประสบความสำเร็จเพียงเล็กน้อยเท่านั้นโดยซินวาเตรียมออกจากถิ่นโมโลนิวในช่วงซัมเมอร์นี้อนาคตของฟาบิโอซินวากับวูฟจะเป็นอย่างไรติดตามชมต่อไปและถือว่าดีลนี้ไม่ประสบความสำเร็จในการสูญเสียเงินคว้าดาวรุ่งของวูฟอันดับ 4 มาซิยาน โดยเขาย้ายจากโมนาโกไปยังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัว 36 ล้านปอนด์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำให้มาซิยานกลายเป็นดาวรุ่งที่มีค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกเมื่อเซ็นสัญญากับกองหน้าชาวฝรั่งเศสจากโมนาโกปี 2015 ทุกอย่างเริ่มต้นได้อย่างยอดเยี่ยมโดยการทำประตูอันน่าทึ่งในเกมเปิดตัวกับลิเวอร์พูลทำให้มาซิยานกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ในอนาคตต่อมาเขาได้รับรางวัลโกลเด้นบอยหลังจากสร้างผลงานอันโดดเด่นในพรีเมียร์ลีกอย่างไรก็ตามเขาไม่สามารถไปถึงจุดสูงสุดที่คาดหวังเอาไว้ได้ในช่วงอาชีพที่ขึ้นขึ้นลงลงที่โอลด์แทฟฟอร์ดมาซิยานยิงได้ 90 ประตูจากการลงสนาม 317 นัดให้กับปีศาจแดงเนื่องจากช่วงเวลาที่เขาอยู่กับสโมสรเต็มไปด้วยฟอร์มที่ไม่สม่ำเสมอปัจจุบันเขาได้หมดสัญญากับแมนยูเมื่อมิถุนายนที่ผ่านมาหลังจากอยู่กับสโมสรมาอย่างยาวนานกว่า 9 ปีโดยถือว่าดีลนี้ยังไม่ค่อยคุ้มแต่ก็ไม่เสียหายเราก็มารอดูกันว่ามาซิยานจะไปเล่นอยู่ทีมไหนต่อไป อาชีเก มิดฟิลด์วัย 18 ปี จากลีดไปท็อตแนมฮอตสเปอร์ด้วยค่าตัวกว่า 40 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยเซ็นสัญญามากถึง 6 ปี ถึงปี 2030 สวมเบอร์ 14 โดยสเปอร์อาศัยโอกาสที่ลีดไม่สามารถขึ้นชั้นมาได้ทำให้สเปอร์คว้าตัวดาวรุ่งฝีมือดีรายนี้ไปร่วมทีม โดยเกรเป็นเด็กบ้านของลีดโดยอยู่ทีมเยาวชนของยุงทองมาตั้งแต่ปี 2014 ก่อนขึ้นเล่นชุดใหญ่ในปี 2022 โดยเกรลงสนามให้กับลีดไป 52 นัดในทุกรายการ ช่วยให้สโมสรเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศในเพลย์ออฟแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาล 2023-24 ที่ผ่านมา โดยเขาได้รับการเสนอชื่อให้เป็นผู้เล่นดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลของลีกแชมเปี้ยนชิพและดาวเตะวัย 18 ปีรายนี้เคยลงเล่นให้ทีมชาติอังกฤษชุดอายุต่ำกว่า 21 ปีไปแล้ว 2 นัด การเปิดตัวของอาชีเกเป็นที่น่าประทับใจในบทบาทเซนเตอร์แบ็กที่ไม่คุ้นเคยในช่วงปีซีซั่นทำให้แฟนบอลสเปอร์เชื่อว่าดาวรุ่งรายนี้จะมีผลงานที่ยอดเยี่ยมแน่นอน เราก็มารอดูกันว่าดาวรุ่งรายนี้จะสามารถโชว์ฟอร์มได้ร้อนแรงสมกับราคาที่สเปอร์จ่ายในการซื้อดาวรุ่งที่มีค่าตัวสูงหรือไม่ อันดับ 2 เลนี่โยโรกองหลังดาวรุ่ง 18 ปี ย้ายจากลีลไปยังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัวราวๆ 52 ล้านปอนด์โดยโยโรจะหลดปากกาเซ็นสัญญากับแมนยู 5 ปี หรือจนถึงปี 2029 และมีออปชั่นสามารถขยายได้อีก 1 ปี โยโรเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่แมนยูคว้าตัวมาในซัมเมอร์นี้ โดยแมนยูปาดหน้าทีมอย่างเรอัลมาดริด ปารีส และลิเวอร์พูลในการเซ็นสัญญาโยโรแข้งวัย 18 ปีรายนี้ โดยโยโรก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในกองหลังตัวกลางที่เป็นที่ต้องการมากที่สุดในยุโรป โดยเรอัลมาดริดดูเหมือนว่าจะเป็นตัวเต็งที่จะได้สัญญากับนักเตะชาวฝรั่งเศสรายนี้ แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมีความต้องการที่มากกว่า และมีข้อเสนอที่ดีกว่า จึงสามารถดึงตัวโยโรมาได้ หลังจากที่แมนยูผ่านช่วงที่ทีมมีผู้เล่นไม่เพียงพอ โยโรก็ดูเหมือนว่าจะเป็นตัวเสริมทัพที่น่าสนใจ เราก็มารอดูกันว่าเลนี่โยโรจะสามารถโชว์ผลงานและดึงศักยภาพของตัวเอง รวมถึงการปรับตัวกับลีกอังกฤษได้เร็วแค่ไหน หากเขาไม่กดดันตัวเอง และโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมดีลนี้จะคุ้มหรือไม่คุ้มเรามารอดูกันในอนาคต อันดับ 1 ดาวรุ่งที่มีค่าตัวแพงที่สุดในพรีเมียร์ลีกอย่างโรมิโอลาเวียกองกลางดาวรุ่งวัย 20 ปี ที่เซาท์แฮมป์ตันไปตัวให้กับเชลซีด้วยค่าตัวสูงถึง 52 ล้านปอนด์ทำให้ลาเวียกลายเป็นดาวรุ่งที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกหลังจากเชลซีจ่ายเงินเพื่อเซ็นสัญญากับกองกลางรายนี้จากเซาท์แฮมป์ตันในปี 2023 โดยเชลซีปาดหน้าลิเวอร์พูลในการเซ็นสัญญากับลาเวีย และเขาสามารถทำผลงานได้ดีมาก ถึงแม้ว่าเซาท์แฮมป์ตันจะตกชั้นจากลีกสูงสุดทำให้เชลซีดึงตัวลาเวียเข้าไปยังทีม และลาเวียต้องประสบกับช่วงเริ่มต้น อาชีพที่ย่ำแย่กับเชลซีด้วยลงสนามไปเพียง 32 นาทีในช่วงเปิดฤดูกาลที่ได้รับบาดเจ็บตั้งแต่นัดแรกของฤดูกาลและเจ็บไปทั้งฤดูกาลทำให้เขาลงสนามกับเชลซีได้เพียงนัดเดียวตลอดทั้งฤดูกาลทำให้ดีลนี้ยังไม่คุ้มค่ากับเชลซีที่ทุ่มซื้อดาวรุ่งมา แต่ในฤดูกาล 2024-25 ที่จะมาถึงลาเวียได้พร้อมที่จะลงสนามแล้วถือว่ายังไม่สายที่เขาจะโชว์ฟอร์มให้สมกับค่าตัวที่เชลซีจ่ายเราก็มารอดูกันว่าฤดูกาลนี้ลาเวียจะทำผลงานได้ดีมากแค่ไหนกับเชลซีและดีลนี้จะคุ้มค่าหรือไม่ต้องติดตามชมในฤดูกาลนี้นี่ก็คือ 5 นักเตะดาวรุ่งที่มีค่าตัวแพงที่สุดในพรีเมียร์ลีกที่นักเตะดาวรุ่งเหล่านี้จะเป็นอนาคตให้กับบรรดาทีมได้หรือไม่หรือทีมต้องสูญเสียเงินเปล่าในการคว้าตัวดาวรุ่งเหล่านี้และมีให้เห็นอยู่มากมายที่ทีมต่างๆดึงดาวรุ่งที่มีค่าตัวสูงและไม่สามารถโชว์ฟอร์มให้คุ้มกับค่าตัวโดยฟุตบอลยุคใหม่ที่มีธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้องมากขึ้นทำให้ราคาของนักฟุตบอลในปัจจุบันดีดตัวขึ้นสูงมากทำให้นักเตะบางคนตอนที่เป็นดาวรุ่งฟอร์มโดดเด่นพอได้รับค่าเหนื่อยเยอะๆก็เหลวแหลกเพราะเงินอาจจะทำร้ายตัวคุณได้หากคุณใช้มันอย่างไม่ถูกต้องแต่มีนักเตะบางคนที่มุ่งมั่นกับฟุตบอลจำนวนเงินไม่ได้ทำให้พวกเขาฟอร์มตกหรือเหลวแหลกก็อย่างว่าแหละครับในโลกฟุตบอลล้วนมีดีชั่วอยู่ที่ตัวทำเราก็มารอดูกันว่าพรีเมียร์ลีกปีนี้จะมีทีมไหนที่จะคว้าดาวรุ่งค่าตัวสูงๆมาอีกบ้างเพราะลีกยังไม่เปิดและตลาดนักเตะก็ยังไม่ปิดและเพื่อนๆคิดว่า5 นักเตะที่PUSH ITพูดถึงราคาเหมาะสมกับนักเตะแต่ละคนหรือไม่สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยหากไม่อยากพลาดเรื่องกีฬาหรือ5การจัดอันดับต่างๆในโลกฟุตบอลก็ติดตามPUSH ITเอาไว้ได้เลย